สวัสดีครับวันนี้ไร่นาสวนสวรรค์ครับ พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ป่าครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการปลูก ต้นไม้ป่า ควรเว้นระยะห่างจากพื้นที่ ข้างเคียงประมาณกี่เมตรครับ ตรงนี้เราปลูกก็เว้นไว้ประมาณ น่าจะ4 เมตรได้ครับ ที่แรกก็ว่ายังห่างอยู่นะห่างจากพื้นที่ แต่ตรงนี้มันเป็นที่เรา มันก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติมันเป็นพื้นที่ของคนอื่นเขา เราควรจะเว้นไว้ประมาณกี่เมตรครับ ที่แรกก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไร พอต้นไม้โตขึ้นโตขึ้นกิ่งก้านสาขาเขาก็แผ่ขยายออกไป โดยเฉพาะไม้พะยูงครับ ไม้พะยูงในกิ่งก้านสาขาเขาเยอะมาก พวกยางนา ต้นแดง ประดู่แล้วก็ ต้นสัก พวกนี้จะ กิ่งไม่ค่อยออกไปข้างๆเยอะมากเท่าไหร่ถ้าเราปลูกถี่ๆครับ แต่พะยูงนี่มันต้นเขาไม่เหมือนไม่ค่อยตรงหรือไม่ค่อยแข็งแรงไงมันจะไปเรื่อยๆลงไป ถามว่าต้นแดงหรือต้นสักนี่มันก็กิ่งเขาก็แผ่ออกเหมือนกันแต่ เขาจะเหมือน มันเป็นต้นเดียว แต่ถ้าพะยูงเนี่ย ยิ่งโอ้โหยิ่งมันหักและกิ่งก้านสาขาเขาเนี่ย เขาจะเลื้อยออกไป ยกเว้นเราปลูกให้มันถี่ๆแล้วต้นเขาชะลูดขึ้นไป ขนาดชะลูดนั่นนี่ จะว่าชะลูดก็ไม่ใช่ เขายัง มีกิ่งออกไปอีกกิ่งข้าง เขาจะไม่เหมือนพวกต้นแดงยางนา จะเป็นต้นเดียวครับ ดูต้นประดู่เขาก็ไม่ค่อยยื่นออกไปเขาจะลำต้นเขาจะชะลูดขึ้นไปเรื่อยเลย แต่พะยูงนี่ไม่ได้เห็นข้างๆนะครับสังเกตดูข้างๆออกไปเริ่มจะไปคุม ไปบังแสงข้าวแต่ทีนี้ แสงแดดมัน ก็ยังแบบ ยังไม่บังมากเท่าไหร่ พอเราปลูกต้นไม้นี่ปลูกไปตามตะวันครับตามพระอาทิตย์นะ ไม่ได้ปลูกขวางพระอาทิตย์ ถ้าปลูกขวางนี่ไม่ได้เลย บังแบบ ไม่ได้ข้าวเลยข้าวก็บ้าใบแล้วก็ทีนี้ก็ล้ม เกี่ยวก็ไม่ค่อย แต่โชคดีที่เราแบบพื้นที่เรา มันยาวไปตามแบบตามพระอาทิตย์มันก็เลยเราก็ปลูกง่ายหน่อย มาคุยว่าควรเว้นระยะห่างประมาณสักกี่เมตรครับ จากพื้นที่ของคนอื่นเขา สมมุติข้างๆเป็นพื้นที่ของคนอื่นเขา คิดว่าน่าจะ5 เมตรขึ้นครับ เผื่อรากเผื่ออะไรเขา แบบ เลื้อยไปรากเขารากไม้ใหญ่ พวกไม้ยางนาพวกอะไรนี่รากเขาจะไปไกลเวลาเขาไถนาหรืออะไร ถ้าของเราเองก็ปลูกไปเถอะครับปลูก2 เมตร 3 เมตรก็ไม่เป็นไร ก็ข้าวก็อาจจะเสียหายนิดหน่อยครับไม่เยอะมากครับ ถ้าพื้นที่ของคนอื่นก็ประมาณ5 เมตรขึ้นครับอย่างน้อยๆนะ สังเกตดูข้าวข้างๆครับ มันจะแบบ งามกว่า แถวที่ไม่มีต้นไม้แต่งามแต่ใบครับเพราะไอ้กิ่งไม้มันแบบไปบังแสงแล้วก็ทำให้เขา ต้นชะลูดขึ้นข้าว บ้าใบ ตอนนี้ก็เข้าปีที่5จะเข้าปีที่6แล้วครับปีที่5ย่างปีที่6ที่แรกก็ว่าห่าง น่าจะห่างเยอะอยู่ไม่เป็นไร พอโตขึ้นโตขึ้นพยุงก็เริ่มจะเอียงเลื้อยไปทาง บางทีเขาสู้พวกยางนาหรือพวกต้นแดงนี่สู้เขาไม่ได้ ต้นแดงนี่เขาจะพุ่งขึ้นไปชะลูดขึ้นไป พยุงก็จะเบี่ยงออกข้างไป การปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเราก็ต้องเว้นระยะห่างเพราะว่า ถ้าเกิดข้างเคียงกันมีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกัน ถึงขึ้นโรงขึ้นศาล บางทีตกลงกันไม่ได้ต่างคนต่างใจร้อนก็ ถึงขั้นแบบ ชกต่อยอะไรกัน ก็มีเยอะแยะครับ เราควรเว้นไว้ตั้งแต่ที่แรกเลยครับเว้นไว้ให้ห่างเลย ห่างจากที่คนอื่นเขาเยอะๆเลยครับ ฝั่งทางโน้นฝั่งทิศตะวันออก เราก็ปลูกแบบ ขวางพระอาทิตย์แต่มันเป็นกอไผ่ครับไผ่นี้ไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ จะตัดแล้วครับไม่ไหวมันไม่ได้ข้าว และรากเขาก็ ลงไปแบบลงไป แล้วข้าวจะไม่งามเลย แล้วก็บังแดดด้วย ล้ม ปลูกข้าวเหนียวไม่ได้เลยปีนี้ได้ไม่กี่กระสอบแล้วนาน่าจะเป็นไร่ได้ประมาณ8กระสอบน่าจะได้ อย่างต้นแดงใหญ่แล้วนะครับ5 ปีก็ กี่เซนแล้วไม่รู้ไม่ได้วัดดูสักทีครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราปลูกขวางตะวันหรือขวางพระอาทิตย์นี่ ก็เราควร ไม่ควรจะปลูกต้นไม้แบบ ด้านขวางต้นไม้โตๆครับ ถ้าปลูกด้านทิศตะวันออกได้อยู่ครับ ไม่ใช่ด้านทิศตะวันออกถ้าเราปลูกด้านทิศตะวันตก พอแดดตอนบ่ายๆมามันก็ต้นพวกนาข้าวพวกอะไรก็จะได้แดดอยู่ ถ้าเราปลูกทางทิศตะวันออกนะ ข้าวเรานี่จะไม่ได้เลย มันก็ไผ่นู่นข้างหน้านะครับ สังเกตดูข้างหน้านั่นกอไผ่เยอะ พอแดดมา ช่วงบ่ายมาทีนี้มัน เลยเที่ยงมาแล้ว แดดมันจะไม่ส่องไปที่นาข้าวของเรา ถ้าเกิด เราปลูก ทิศตะวันตกเนี่ย พอแดดมาเลยเที่ยงมัน ก็เลยต้นไม้เราแล้วมันก็ยัง พวกนาข้าวพวกอะไรเราก็ยังได้แสงแดดครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วคนปลูกทางทิศตะวันตกครับ ทิศตะวันตกของที่เราครับ ตัวนี้ก็ต้นยางนาก็ตายแล้วครับ ไม่รู้โดนปลวกหรือโดนอะไรกิน เสร็จแล้วไม่ น่าจะหาต้นไม้มาแซม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีครับ คลิปนี้ก็มาคุยถึงเรื่องการปลูกต้นไม้ควรปลูกห่างจากพื้นที่คนอื่นเขาประมาณกี่เมตรครับ คืออย่างน้อยๆก็5 เมตรขึ้นครับ ถ้า2-3 เมตรนี่อย่าทำเลยครับ พอกิ่งไม้โตมานี่ไปบังข้าวบังที่เขา มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามไร่นาสวนสวรรค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ